หงุดหงิดเว้ย
มึงทำอะไรวะ
เบิ้ลรถพี่
เบิ้ลทำไม
เอ้าพี่ไม่เคยได้ยินเหรอที่มันแบบวีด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 จากเครื่องอะ
วีดวีด วีด วีดวีดมันใช่ที่ไหนเล่ามึงลงมาเลยมันลงมาเลยมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยออกมาออกมา แหมอะไรทำอะไรวีดอะไรอธิบายให้ฟังเนี่ยฮะอยากได้ไง
อยากได้เสียงแบบวีดวีดอะวีดวีดอะพี่
มึงบอกเฮียมึงมาถูกทางแล้วไอ้น้องอยากได้วีดใช่ไหม
ใช่
เอาวีดสั้นหรือวีดยาว
เอาวีดแบบ ยาวๆ
เอาแบบเสียงหวานหรือกระแทกกระทัน
เอาแบบกระแทกกระแทกกระทันนิดๆแล้วขอแบบหวานๆเลยนะพี่
อืม หวานหวานด้วยเอาหวานหวานเลยนะ
ใช่ ใช่
หมด
ตายแล้ว
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ตายแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องคิดมากไอ้น้องพี่มีเดี๋ยวกูจัดให้มึงเลย
แบบไหนวะพี่
แจำแจำมันอยากได้หวานหวาน วิทยาวๆจัดให้มันหน่อยนี่ <laughs> ได้ตังค์แล้วกูเรียบร้อยแล้วจูนให้แล้ว
เรียบร้อยแล้วเหรอ
จูนให้แล้วจูนให้แล้วเข้าไปนั่งเข้าไปนั่ง
ได้เลยได้เลย
เอ อ
จัดไป
นะ เดี๋ยวบอกให้เบิ้ลก็เบิ้ลเลยนะ
ได้เลยพี่
เอาเบิ้ล
พี่
ชอบป่ะเสียงหวานไหม
มัน มันต้องแบบว่ามันต้องแน่นๆกว่านี้หน่อยๆอ่ะ
เอาได้ได้แน่นๆได้อ่ะเดี๋ยวลองลองเบิ้ลอีกทีดิ
ทำไรอ่ะ ไม่ใช่แบบนี้
ก็อยากได้หวานหวาน
อันนั้นมันนกหวีด
โอ้ทีหลังอ่ะมึงบอกตั้งแต่แรกกูเหนื่อยหมดแล้วนี่ โอ้ยเบิ้ลจนไม่ไหวแล้วนี่
ไอเราก็นึก ไอเราก็นึกว่ามีเสียงแบบวีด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 เลย
ก็คืออย่างนั้นต้องเปลี่ยนเทอร์โบ
เอาเหรอ
เออเอาปะล่ะ
ผมไม่มีตังค์อ่ะพี่พอมีมีตังค์ให้ผมยืมก่อนไหมล่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่
เปลี่ยนที่ไหนอะพี่
มึงไม่ต้องรู้หรอกรู้อย่างเดียวเดี๋ยวรอรับรถน้องๆเออเดี๋ยวพาไปเปลี่ยนโอ้เออ
เอานะพี่ขับไปขับขับให้ผมหน่อย หาไปนะขอแบบแจมๆเลยนะ
เออมึงรออยู่นี่แหละ ถึงแล้วเว้ย นี่แหละที่จะแก้ปมในใจเราเรื่องเสียงวีดอึดอัดเหลือเกินมาแก้ปมหน่อยดิว่าของจริงหรือเปล่า ซื้อเทอร์โบลูกนึงมีไหมพี่สวัสดีฮะ เออมาร้านเทอร์โบต้องมีเทอร์โบจริงป่ะ ได้ข่าวเดี๋ยวนี้วีดวีดดังมีไหมของวีดอ่ะ เอาแบบนี้นะน่ะ อย่างนี้เลยนะ เฮ้ยจริงพูดไปเล่นนะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวขอเอาแบบต้องคุยกับเจ้าของเลยดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหน่อย
หน้าคล้ายๆพี่เอกโชทักอ่ะ
โหใช่แล้วพี่ตอนนี้ผมมีปัญหามากตอนนี้ปอดผมแย่มแล้ว เอาจริงๆเมื่อกี้เด็กมันน้องมันออฟฟิศบอกอยากได้เทอร์โบเสียงหวานหวาน
อันนี้ทำเอามาทำเอามาทำอะไร
หวานไหมพี่ วิ่งไปอยากได้เสียงนี้
คือต้องการเสียงเทอร์โบแบบนี้
ถูกต้อง
เราได้ดั่งใจยัง
โอ้โหพี่จะเอาอะไรมาได้อะเหนื่อยจนเนี่ยปากแห้งหมดแล้วอะ
เดี๋ยวเรามาดูว่ามีของแบบหวีดหวีดมาของเล่นใหม่พี่เคยขับยังรถเสียงหวีดหรือว่ายังไม่เคยขับ
หวีดด้วยอันนี้หรือว่าหวีดทั่วไป
หวีดด้วยตัวมันเอง
ด้วยตัวมันเองโดยที่แบบผมเคยเจอแต่โข่งที่เขาถอดโข่งไปทำอ่ะเขาล่ำลือกันว่าถ้าถอดไปเชื่อมแล้วมันกินเทอร์โบมันก็เลยแบบ
ใช่ กินยังไงมันหิวหรือไงพี่เอกถอดไปเชื่อมใช่ป่ะ
ผมมาถาม เออเอามาหาความรู้ดีกว่าว่ามัน
ก็คือถอดไปเชื่อม
ครับ
เชื่อมมันแปลว่ามีของเข้าไปมากขึ้นกว่าเดิมถูกไหม
ถูกต้อง
มันต้องติดเข้าไป
ถูก
พอติดปุ๊บมันก็หลุดได้ไง
อ๋อใบก็เลยงัด
ไอ้เม็ดที่มันเชื่อมอ่ะมันก็มีโอกาสพุดออกมา
ใช่ไหม แสดงว่า FLEX ก็เอาไปเชื่อม
ไม่เชื่อม
ไม่เชื่อม ไม่เชื่อม
<laughs> มันก็เชื่อม
ไม่เชื่อม
ไม่เชื่อมแสดงว่ามันมันดังในตัวมันเองเหรอ
ครับไม่มีเจาะไม่มีเชื่อม
พี่ก็พูดไป จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆเพราะว่าเรามีเสียงให้เลือก
พี่ครับผมมาซื้อเทอร์โบนะพี่
คือสมัยนี้จะมาแบบ
ผมไม่ได้มาซื้อกีตาร์
เมื่อก่อนไงพี่เทอร์โบพี่แรงหรือเปล่าทำ boost ได้เท่าไหร่คือสมัยนี้ต้องถามว่าเทอร์โบพี่มีกี่เสียง
อืม พูดเป็นเล่นไปพี่
ต้องเลือกเสียงแล้วสมัยนี้ไม่ให้แบบปัญหาว่า boost เท่าไหร่ boost เท่าไหร่ boost เท่าไหร่ใครก็ทำได้เนี่ยเสียงทำได้ป่ะแบบนี้
พี่มีรถให้ดูปะล่ะ
ไปลองฟังไหม
เอาสิฮะ
อ่ะ
ผมมานาด้านด้นไปซื้อตัวนี่มาใส่นกหวีดใหญ่ที่เสียบกับท่อ
ลองยัง
ลองเรียบร้อย
เป็นไงแจ๋ว
ดูยังกับแมวเยี่ยวเสียงพอเหยียบแทบสุดแล้วนัง
อ่ะพี่ลองพี่ลองดูก่อนมีอยู่สองคัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปสองคันนี้
ครับ
อะไรเนี่ยพี่
อินเตอร์
พี่ก็เล่นมุกไป
<laughs>
แต่ที่ผมเห็นมันคือมันมันตำแหน่งเดิมเลยเนี่ย
ตัวใหม่ครับ
อ๋อเฮ้ยโอ้โหอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปเจาะอะไรแล้วดิไม่ต้อง
พี่เอกน่าจะเป็นน่าจะเป็นโซเชียลมีเดียเจ้าแรกที่ได้เห็นตัวนี้
ตัวนี้
นะครับ
นี่เพิ่งออกมาเหรอครับหรือใช้ใช้เขาเรียกว่าขายหรือยัง
ยังไม่ได้ขาย
อ่ะเดี๋ยวมาฟังกันเสียงเรื่องเสียงเทอร์โบนิดนึง
โอเคก็หลักๆก็คืออยากได้เทอร์โบเสียงวีด
อืม
แต่เสียงวีดเนี่ยใครๆก็ทำวีดได้แล้วแต่ถูกไหมแต่ของเรามันจะต้องวีดแบบที่มีเดี๋ยวอะมันต้องมีให้ลูกค้าเลือกแบบเฮ้ยผมต้องการดังมากดังน้อยแหลมมากแหลมน้อย
อือฮึ
โอเคไหมก็สองคันนี้ใส่เป็นรุ่นวีด
มัน ยังไง วุ้นวีด
เอฟ ห้า วีดทั้งคู่
วีดหนึ่งวีดสอง
อ่าคันนั้นวีดสอง
แล้วมันต่างกันยังไงล่ะไอ้หนึ่งสองเนี่ย
อันนี้วีดหนึ่งไม่ต้องพูดมากของตาดูเลย
เอาดิเอาดิพี่เอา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 ไหนอันไหนยังไง
อ่า
เฮ้ย เหยียบนิดเดียวมันดังเลยเหรอ
เอกลองเหยียบเองไหม
เฮ้ยโอ้ยกูไม่ต้องมานั่งเป่าแล้วเฮ้ย อุ้ยอย่างชัดนะ อุ้ย
ดังไหม
เฮ้ยดัง
พอปะ
อุ้ยอย่างเฟี้ยวเลยกูดังอ่ะแบบคืออย่างงี้ผมเองก็แบบสไตล์ไม่ได้แบบโหดร้ายขนาดนี้เอา soft มาหน่อยปรับตรงไหนไหนบอกเนี่ย
ดังไหม อ่า อยากจะปรับ
อ่ะจูนตรงไหน
ไปคันนู้น
มันต้องมันไม่ใช่ลูกเดียวปรับตรงนี้เหรอ
ไม่ได้ไม่ใช่ว่าคุณจะขันน็อตปรับเสียงเราทำไว้แล้วว่าคุณต้องการแบบดังขนาดไหน
โอ้ อ๋อ อ
ต้องเลือกื
มครับผม
เสียง เลือกนะ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวลองฟัง
คันนี้แบบว่า
soft หน่อย
แบบวัยรุ่นแล้วกันผมว่าเหมาะกับอายุไม่เกินสักสามห้าพี่เอกไม่เกินนี่
โหด โอ้ยไม่ได้ละโอ้ยผมทะลุไปแล้ว
<laughs> งั้นเดี๋ยวดูคันนี้
อ่ะอ่ะคันนี้เป็นรีโว
อยากได้แบบหวานขึ้นไหมหวานหวานหน่อย
คืออย่างงี้เอาแบบวิทย์ผู้ดีจะวิทย์ได้จริงเหรอวะ เออเว้ย
อันนี้เบาลงหวานขึ้น
นี่มันดังมาจากข้างโข่งเลยเนี่ย
หวานขึ้นไหม
เออเดี๋ยวขอลองขอลองหน่อย
ชอบไหมลองดู
เอออันนี้มันจะมีเสียงที่
มันไม่ดุเท่านั้นอ่ะ
ถูกต้องอันนั้นมันโหดอันนี้มันแบบ
ครับ
โอ้โหเฮ้ยแจ๋วว่ะแจ๋วว่ะโดนมาก
โดนไหม
โดนมากและเดี๋ยวก่อนที่สำคัญนะเพื่อนๆทางบ้านฮะผมอยากรู้จริงๆถ้าสมมติไอ้เสียงอย่างเงี้ยถ้าผมไม่ได้เปลี่ยนท่อมันจะได้ยินไหม
ไม่ได้เปลี่ยนท่อได้ยินครับ
แหม
ถึงจะเป็นท่อเดิมก็ดังอยู่ดีแต่ก็เบากว่านี้ก็เบากว่านี้
จริงเหรออุ้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้กำลังดีไอ้นั่นออกแนวโหดๆแต่
มันโหดไปนะ
โหดอันนี้โหดเลยต้องอย่างที่บอกครับวัยรุ่นไม่เกินสามสิบ
ก็ส่วนตัวผมก็ชอบชอบ
อันนี้คือ
วี หนึ่ง เหมือนกันเพราะว่าผมคิดว่า
นี่คือ วีหนึ่ง
อืมมันกำลังโอเคอ่ะ
ครับผม
อันนั้นมันแบบ หนวกหูไปอะครับผมอะไม่รู้แล้วไง
อ่านี่ขนาดเจ้าของนะบองตัวขู
<laughs> หนวกหูไป
แล้วให้กูไปใส่
คือตอนแรกครับรุ่นนี้รุ่นเดียว
ครับ
แล้วแล้วลูกน้อง request ว่าพี่ผมว่ามันเบาไปว่ะ
บ้าหรือเปล่าดังขนาดนี้ต่อไปเขาไม่จับเสียงท่อไม่จับเสียงเทอร์โบมึงเนี่ยโอ้โหให้ตายเถอะเอ้ยพี่แต่ผมชอบคันนี้มาก
ครับ
เป็นสไตล์นี้แย้มได้ไหมว่าพี่อะทำยังไงบอกได้ไหมเป็นโนว์ฮาวไหมถามจริง
แย้มได้ไหม เดี๋ยวให้ไปดูข้างในว่าทำยังไงเดี๋ยวข้อก่อนก่อนไปพี่
ดูดิว่า ทำไมฮะ
ดูคันนี้อีกหน่อยหนึ่ง
เอามีอีกเหรอ
อ่านี่ หนึ่งจุดเก้า
อ๋อนี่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 ไอทิศ
นี่เหมือนกัน
โทรเฟล็ก หนึ่งจุดเก้า ครับท่านผู้ชมฮะนี่คือวิทย์เหรอนี่นี่นี่โอ
พาเทนเลขสิทธิบัตร
้ ก๊อฟก็โดนอะดิอย่างเงี้ย
แล้วแต่
เฮ้ยก๊อฟก็โดนดิวะเอ้าพี่หลอยเขาก๊อฟทำไมวะเนี่ยฮะ
แล้วแต่ แล้วแต่
เออผมว่าผมก๊อฟผมก๊อฟไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวลองฟังครับ หนึ่งจุดเก้า ฮะ
แต่ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยตอนสตาร์ทน่ะเลินเบาอ่ะเสียงจะไม่ค่อยวีดมากเพราะเครื่องเขาเล็ก
อ๋อเออว่ะจริงเออเงียบเงียบอยู่
ไม่มีรอบเดินเบาไม่มี
อ่านี่นี่ก็คือปกติ โอ้ เหยียบแล้วเสียงออก ไหนขอลองหน่อยขอลองหน่อย ขอลองหน่อยขอลองหน่อยขอลองหน่อยเออขอลองหน่อย อุ้ยพอเหยียบแล้วไม่ต่าง อันนี้ วี อะไรอ่ะ
อันนี้เหมือนกันมี วี หนึ่ง กับ วี สองถ้าเกิดเป็นรุ่นที่เป็น
ครับ
วี หนึ่ง จะตอนสตาร์ท burn เบาจะไม่มีเสียงแต่เกิดแตะคันเร่งแล้วมีเสียงแต่สำหรับ
อืม อ่าฮะ ครับ
วี สอง คือจะมีเสียงตลอดเหมือนกับรุ่นพวกนั้น
อ๋อสำหรับหนึ่งจุดเก้า
เพราะว่าอะไร เพราะว่า หนึ่งจุดเก้า รถขนส่งมันเยอะ
อืมใช่
บางคนก็ไม่ไหวถ้าเกิดแม่งหวีดตลอดเวลาจอดไฟแดงแม่งก็หวีด
อืมเพลินไง
ก็เลือกเอาถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ให้แบบรำคาญมากก็เอา
<laughs>
วี หนึ่ง ไปจอดไฟแดงก็ไม่ต้องดังมาก
ก็คือตัวนี้
ครับ
ราคามันแตกต่างกันไหม
ก็พอๆกัน
พอๆกันเอางี้ไหนๆก็ไหนๆอย่างที่บอกอยากขอดูหน่อยนิดนึงว่าเฮ้ยเอาไปเชื่อมมันติ่งแล้วเปล่า
ได้อ่ะให้พี่เอกดูก่อน
ทำไมพี่ เนี่ยนะโครง
มีเชื่อมไหมเราดูก่อนมีเชื่อมตรงนี้
เออว่ะ เนี่ย
มีรอยเชื่อมอะไรแบบปูดๆขึ้นมาแบบว่ามีจอยเจียมีไหม
ไม่ ไม่มี ไม่มีกล้องส่องไหมมีกล้องส่อง เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีครับไม่มีรอยเชื่อม ไม่มี
ไม่มีพี่
ไม่มีครับ
แล้วถามจริงมันดังจากอะไรอะครับพอบอกได้ไหมอันนี้
พี่เอกต้องซื้อไปลอง
เออก็ได้วะซื้อก็ซื้ออืมไม่จำเป็นว่าหรอก
ไม่มีไม่มีจริงๆอ่ะกล้องซูมเลย
เออจริงไม่มี
ไม่มี
เออเฮ้ยของจริงว่ะแม่งเสียงเกิดจากอะไรอ่ะ
ไม่มีนะครับจริงๆไม่มีจริง
ต้องดูตรงนี้ เกิดจากอะไรวะ เฮ้ยจริง
ไม่รู้อ่ะไปศึกษาเอง
Amazing
ครับ
Amazing จริงคราวนี้มาถึงราคาฮะเป็นยังไงบ้างฮะสำหรับสามรุ่นนี้
ครับ สามรุ่นนี้ก็ราคาจับต้องได้พี่เอก
เท่าไหร่ฮะ
หกพันกว่าบาท
อุ้ยกันซื้อเลยตอนแรกก็คือต้องมีหมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ยหกพันกว่าบาทเองเหรอ
บาท มีรุ่นโปรกับรุ่นธรรมดาอย่างนี้พวกนี้เรียกว่ารุ่นธรรมดารุ่น boost รุ่น boost คือเป็นรุ่นที่ราคาถูกลงมาจับต้องได้หกพันกว่าบาท
อ่า หกพันกว่าบาทอ่ะแล้ว
รุ่นโปรก็คือเป็นรุ่นที่ประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นสามสี่รุ่นโปรคือชุด
อันนี้มันต่างกันยังไง
boost กับรุ่นต่างๆจะใหญ่กว่าจะมีระบบกระรุนดีกว่า
บูทออกเขาเรียกว่าบูทได้เยอะกว่า
อ่า boost ได้เยอะกว่า
อ๋ออืมอืมอืม
รับ boost ได้เยอะกว่า การรับประกันก็จะนานกว่ารุ่นโปรก็ห้าเดือนทุกกรณีเหยียบให้พังแล้วมาเคลม
อืม เอ้ยของจริง
เหยียบให้พังแล้วมาเคลม
ไม่น่าเชื่อเลยวันนี้ผมแก้ปมในใจได้หมดละเพราะว่ามันจะจบสักทีเกี่ยวกับเรื่องที่บอกถ้าเอาไปเชื่อมแล้วพัง
ครับ ครับ
มีใส่โควิดแล้วชิบหาย
คือจริงๆมันเชื่อมแล้วไม่ได้พังทันทีนะครับเชื่อมแล้วเนี่ยแนะนำเคยสอนคลิปไปแล้วว่าคลิปที่แบบสอนเจาะสอนเชื่อมมาไปลองทำกันดูได้แต่แค่
เออ อืม
เชื่อมแล้วไม่พังทันทีแต่ถ้าเกิดเม็ดมันหลุดออกมา
อือ
มันจะพัง
ก็นั่นน่ะสิแล้วเราจะไปรอให้มันหลุดทำไมอ่ะก็ในเมื่ออีแบบนี้มันไม่มีไม่ไม่มีเม็ดอ่ะ
บางคนนักประดิษฐ์ไงชอบประดิษฐ์เอง
เอาประดิษฐ์ก็ประดิษฐ์ไปใครเออดูดเพลินๆแล้วก็เอออยากจะลื้อก็ลื้อใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ดูดเพลินๆก็อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้จบกว่าในไหนไหนมึงก็ต้องซื้อเทอร์โบมาลูกหนึ่ง
เออ ครับ
แล้วมึงก็ต้องไปถอดให้เขาเชื่อมอีกเหรอ
ราคาเชื่อมก็ประมาณห้าร้อยพันหนึ่งอ่ะผมแล้วแต่แล้วแต่คนนะ
ก็ต้องมาใส่เอาถ้าซื้อแบบนี้ก็คือจบหวานเลย
ครับ
รับรองไม่มีพังเอออันนี้ดีว่ะอันนี้ดี
แต่ก็ลองลองดูว่าเสียงที่ผมทำไว้ให้เนี่ยสองเสียงพี่เอกชอบหรือเปล่า
อืม ให้ผมฟันธงนะตอนนี้นะเมื่อทางบ้านผมฟันธงรีโว
ชอบเสียง วี หนึ่ง มากกว่า
ถูกต้อง
โอเค
วี สอง มันโหดไป
โหดไปจริงๆผมไม่ไหว
เหมาะสำหรับพวกวัยรุ่นน่ะ
วี สอง ยอมแพ้เหมือนกัน
นะโอ้โหจริง
ครับ
และยิ่งท่อยิ่งสั้นแม่งยิ่งดังเสียงหวานแน่นอนแล้วโหดด้วยนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆเอาล่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตช้อปปิ้งร้านพี่หน่อย
ได้ครับ
นะครับผมแล้วมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านบ้างวันนี้
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่เอกก็ด้วยนะครับผมพี่เอกโซทัก
ครับ ครับ
นะครับขอบคุณพี่เอกด้วยมันมาเยือนวันนี้
โหยินดีฮะและคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวออกมาก็รับประกันได้เงียบ
ครับ ไม่เป็นไร
<laughs> เฮ้ยมันต้องคึกคักสิวะ
นกหวีดมีอยู่แล้ว
นี่ไง
ก็พี่เอกลุยช้อปปิ้งได้เลยตามสบายผมไปก่อนนะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมเออวีดจริงไหมวีดจริงโอ้ยทิ้งแม่งเลยทิ้งแม่ง
สตาร์ทเล่นได้นะพี่เอกกุญแจรถอะ
ทิ้งทิ้งแม่งทิ้งแม่งเลยทิ้ง ทิ้งแม่งเลยทิ้งแล้วเออ